ต้อนรับปี 67 กับส่วนลด 70,000 บาท กับ Isuzu D-Max All New 4 ประตูปี 2017 ได้รถ 4 ประตู ราคาแคปไปใช้งานมาพร้อมล้อแม็กลายใหม่ๆ ยอดฮิตยางเหลือๆดอกยางใช้งานยาวๆครับ กับ Isuzu D-Max 4 ประตู All New ปี 2017 คันนี้ แต่งทรงแต่งหล่อลงล้อโหลดต่ำให้พอดีพอดี มาพร้อมใส่แก๊ปหลังมาให้ด้วยนะครับ รถสวยเดิมมือเดียวออกห้างนะครับ ใส่ปลายคลัมไดมาให้ด้วย อีกหนึ่งชุด สีขาวหล่อๆพร้อมแต่งทรงแต่งหล่อลงล้อให้เรียบร้อย กับ Isuzu D-Max ปี 2017 4 ประตูคันนี้ ได้รถมือเดียวออกห้างไปใช้งาน ภายในใหม่หรูหรานะครับ ตัวนี้รถมือเดียวออกห้างนะครับ เช็คระยะตลอด ไมล์วิ่งมาประมาณ150,000โลนะครับ แต่ตัวนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ ออกไปเข้าศูนย์บริการเช็คระยะต่อได้เลย ภายในเบาะสีครีมหรูหรา ได้ดีแม็ก4ประตู ราคาแคปไปใช้งาน ห้องเครื่องเดิมกริบน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับน็อตแก้มอยู่เดิมไม่มีแกะนะครับ เพจเดิมโรงงานแต้มชมพูยังอยู่นะครับ เดิมซ้ายขวาเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ 4 ประตู All New ตัวนี้ปี 2017 ครับเจ้า D-Max All New 4 ประตู ปี 2017 คันนี้เครื่อง 1.9 Blue Power ปี 2017 ราคาเดิมเราตั้งไว้ 489,000 บาท วันนี้ต้อนรับปี 67 ส่วนลด 70,000 บาททันทีนะครับ ค่างวดอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สนใจทักหาใหญ่รถดีรถสวยได้เลยนะครับ คลิปนี้กราบขอบพระคุณครับผม